หูย นี่มันสร้อยทองของใครมาลืมไว้เนี่ย ถ้าไม่มีของใครงั้นฉันขอเขาแล้วกันนะ
นี่มันสร้อยเพชรตัวท็อปแบรนด์ดังนี่ ราคาในช็อปเฉียดล้านเลยนะเนี่ย โอ้ยวาริน นี่ขนาดยังไม่ได้เข้าทำงาน โชว์ก็หล่นทับขนาดนี้เลยเหรอ
พวกคนโลภมันมีอยู่มากมายในสังคมเราจริงๆ
จ้ะแม่ สัมภาษณ์เช้านี้แหละจ้ะ พร้อมซะยิ่งกว่าพร้อมซะอีก จ้า ขอบคุณมากนะจ๊ะแม่ หนูสัญญาว่าหนูจะได้งานนี้เพื่อแม่ให้ได้ จ้ะ หนูรักแม่นะ อะไรอ่ะ อย่างกับหยกประจำตระกูลจิตรชื่นฤทัยบริษัทที่เราจะไปสัมภาษณ์วันนี้เนี่ย ของสำคัญขนาดนี้ใครมาทำตกไว้แถวนี้นะ คนที่ทำหายต้องกำลังเดือดร้อนใจอยู่แน่เลย รีบไปตามหาเจ้าของดีกว่า
หนูจ๊ะ เออหนูเห็นหยกกลมๆสีเขียวๆผูกเชือกสีแดงแถวนี้บ้างไหมจ๊ะ
เออ คุณป้าหมายถึง หยกชิ้นนี้หรือเปล่าคะ
ใช่จะใช่หยกชิ้นนี้แหละ
ของคุณป้าใช่ไหมคะ หนูกำลังตามหาเจ้าของอยู่พอดีเลย นี่ค่ะ
ขอบใจมากจ้ะหนูป้าตามหาอยู่ตั้งนาน ไม่เจอสักที แต่ตอนนี้ป้าเจอแล้ว
ค่ะ คุณป้า
เออนี่หนู ป้ามีสินน้ำใจให้เล็กๆน้อยๆ
เออ ไม่เป็นไรค่ะคุณป้า
อ้าวทำไมล่ะหนู
หนูไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทนหรอกค่ะ แค่คุณป้าได้ของคืน แค่นี้หนูก็ดีใจแล้ว
โถลูกขอบใจมากนะหนู ป้าเชื่อว่าคนดีๆอย่างหนูจะต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทนแน่นอน
ขอบคุณค่ะคุณป้า ถ้าอย่างนั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ นะ
อย่างน้อยสังคมก็ยังไม่สิ้นคนดี
วันนี้ไม่ได้งานก็ไม่เป็นไร แค่ได้ทองในกล่องนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรฉันละ แต่ถ้าได้งานนี้ไปด้วยก็มีแต่คุ้มกับคุ้ม นี่เธออีกแล้วเหรอ บริษัทที่แล้วก็เจอ ยังจะมาเจอที่บริษัทนี้อีก
เดี๋ยวเธอก็ไม่ต้องไปเจอฉันที่อื่นแล้วแหละ เพราะว่าฉันจะได้งานที่นี่
แหม ดูมั่นใจจังเลยเนาะ แบบนี้ฉันเห็นมาหลายรายแล้ว สุดท้ายก็ไปไม่รอด
แต่วันนี้ฉันมีโชคมากกว่าที่เธอคิดนะ ไม่เชื่อก็ดูที่คอฉันสิ เพชรคอลเลกชันใหม่จากร้าน แอล เค ที Jewelry อะอะแต่ไม่ได้ซื้อนะ โชคหล่นทับ เพราะฉะนั้นฉันมีโชคมากกว่าเธอ ฉันก็มีโอกาสได้งานมากกว่า
คิดว่าแกมีโชคคนเดียวหรือไง ฉันก็เจอทองมาเหมือนกันยายโง่
เอ่อขอโทษนะคะ เมื่อกี้ฉันได้ยินคุณบอกว่าคุณเจอสร้อยเส้นนี้มาเหรอคะ
ใช่ ทำไม
ฉันว่าคุณรีบเอาไปคืนเถอะนะคะ เจ้าของน่าจะกำลังตามหาอยู่
เป็นใครอ่ะ
ฉันมาสัมภาษณ์งานอะ
<laughs> เป็นแค่คนมาสมัครงาน แล้วมีสิทธิ์อะไร มาสอนวาริน
หรือว่าเธออิจฉาเขา ที่เธอไม่มีโชค
ฉันไม่ได้อิจฉานะคะ ฉันกำลังบอกให้เขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง
เอาเวลาที่ห่วงฉันไปห่วงตัวเองก่อนดีกว่า ว่าวันนี้จะได้งานทำหรือเปล่า
ใช่ใช่ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ย ดูเหมือนพวกไม่มีเส้นไม่มีสาย พวกไร้การศึกษา
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าคนที่มีการศึกษาส่วนใหญ่เขาเป็นเหมือนพวกคุณสองคนหรือเปล่า แต่ดูจากกิริยาท่าทางของพวกคุณแล้ว มองไกลๆยังดูออกเลยค่ะ ว่าไม่มี
นี่นี่แกกล้าว่าพวกฉันไร้การศึกษาเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่มีคนดีๆที่ไหนหรอกนะคะ ที่เอาของคนอื่นไปเป็นของตัวเอง พอมีคนมาเตือนก็กลับดูถูกเขา แบบนี้ยังกล้าเรียกว่าตัวเองมีการศึกษาอยู่อีกหรอคะ
ปากดีแบบนี้ ขอแม่ตบสั่งสอนเนี่ยเหอะ
นี่ปล่อยฉันนะ อยู่นิ่งจัดการมันเลย
เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับวาริน
หยุดนะครับ พวกคุณทำอะไรกันอ่ะ
คุณกันพศ
ไม่มีอะไรค่ะ พวกเราก็แค่ทักทายกันตามภาษาคนมาสมัครงานนะคะ
ผมจะลงมาแจ้งว่าคุณวารินและคุณสร้อยฝนไม่ผ่านการสัมภาษณ์งานในวันนี้นะครับ เชิญพวกคุณกลับไปได้เลย
ไม่ผ่านสัมภาษณ์งาน
เป็นไปได้ยังไงคะคุณกันพศ
นั่นสิคะ ใครเป็นคนตัดสิน
ฉันเอง
คุณป้า นี่มันเรื่องอะไรคะคุณกันพศ
นั่นสิคะ พวกเรางงไปหมดแล้ว
ไม่ต้องงงหรอก เพราะเรื่องทั้งหมดฉันวางแผนลองใจไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
จะทำแบบนี้จริงๆเหรอครับท่านประธาน
แบบนี้แหละ ฉันอยากจะลองใจคนที่มาสมัครงานวันนี้
ครับ แล้วมันจะเห็นผลจริงๆเหรอครับ
เห็นสิ เดี๋ยวเธอก็รู้
งั้นก็แสดงว่าคุณคือ ประธานบริษัทนี้เหรอคะ
ใช่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ความดีและความซื่อสัตย์มันเป็นของติดตัวมาตั้งแต่เกิด เป็นเรื่องที่ฝึกกันไม่ได้ ฉันเลยใช้วิธีนี้เพื่อหาพนักงานที่ดีที่สุด หนูจ๊ะ นี่คือรางวัลสำหรับคนดีๆอย่างหนูนะ
ขอบคุณมากค่ะท่านประธาน หนูจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ส่วนพวกเธอสองคน ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
ฉันไปก็ได้ ฉันก็ไม่อยากทำงานกับบริษัทเฮงซวยแบบนี้หรอก
เดี๋ยวก่อนครับคุณวาริน รบกวนคืนสร้อยที่คอด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะหนู ขอให้หนูตั้งใจทำความดีแบบนี้ต่อไปนะ
ค่ะ ท่านประธาน
ถึงฉันจะไม่ได้งานที่นี่ แต่ฉันก็ยังได้ทองเป็นประกัน ฉันไม่งอก็ได้ ทองของฉันมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย นี่ฉันอดได้ทั้งทอง ได้ทั้งงานเลยเหรอเนี่ย คิดว่าจะดวงดีแล้วแท้ๆ
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย